สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นวันแห่งความรักนะคะ หนูเล็กก็ขออวยพรสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็ให้เจอคนรักในวันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักกันไปนานๆนะคะ ก็เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของหนูเล็กในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จะไม่ได้พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆอย่างเช่นวันนี้กับหนูเล็กในทุกๆวันเลยนะคะ และอีกช่องทางนึงนะคะ หนูเล็กฝาก add friend ไปที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูด้วยนะคะ จะพูดคุยถามข่าวนะคะ หรือว่าถามคู่บอลที่ต้องการก็ได้เลยนะคะ สำหรับฟุตบอลในวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ เป็นคู่ของเซาท์แฮมป์ตันค่ะ ปะทะวูฟแฮมป์ตันนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านนะคะ เซาท์แฮมป์ตันต่อปปค่ะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว สิบ นัดค่ะ เซาท์แฮมป์ตันนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันค่ะ ชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะ แพ้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสามค่ะ ส่วนวูฟแฮมป์ตันนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันค่ะ เสมอด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ สองครั้งนะคะ และแพ้ในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสองนะคะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะ เซาท์แฮมป์ตันจะอยู่อันดับที่ สิบสอง นะคะ แข่งมา ยี่สิบสอง นัดค่ะ ชนะ แปด นะคะ เสมอ ห้า แพ้ เก้า ค่ะ มีเก็บอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มนะคะ ส่วนวูฟแฮมป์ตันค่ะ จะอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะคะ แข่งมา ยี่สิบสาม นัดค่ะ ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบ นะคะ มีเก็บอยู่ ยี่สิบเจ็ด แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ เซาท์แฮมป์ตันนะคะ จะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมวูฟแฮมป์ตันนะคะ โดยเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ภายใต้การนำทีมของราฟฮาเซนฮุตเทนนะคะ สภาพทีมนั้นดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ตัวหลักๆของทีมนั้นก็กลับมาพร้อมหน้าแล้วนะคะ ซึ่งเกมนี้จะต้องกลับมาแก้มือกับวูฟแฮมป์ตันนะคะ ที่เพิ่งจะเจอกันในรายการบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนะคะ และเป็นเจ้าถิ่นเองอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ที่เก็บชัยมาได้ตามเป้า และเป็นการชนะหนแรกในรอบ ห้า เกมติดเลยนะคะ กับทุกรายการ ส่วนทางฝั่งของวูฟแฮมป์ตันนะคะ ภายใต้การนำทีมของเอสเปริโตซานโตนะคะ ต้องการแก้ตัวอยู่แล้วนะคะ จากการที่แพ้มาหนล่าสุดนะคะ ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะคะ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงอของทีมเยอะ ดังนั้นนะคะ เกมนี้วูฟแฮมป์ตันจึงจัดชุดทีมที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หนูเล็กเชื่อว่า เซาท์แฮมป์ตันนะคะจะมีวิธีรับมือกับวูฟแฮมป์ตันได้แน่นอนนะคะ จากสถิติที่เจอกันมาของคู่นี้นะคะ เป็นทางทีมเซาท์แฮมป์ตันที่ทำได้ดีกว่านะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ นู๋เล็ก จึงฟันธงไปทางเซาท์แฮมป์ตันนะคะ กลับมาย้ำชัยนะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะก็อยู่ที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ต่อกันคู่ที่สองในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ของเอเวอร์ตันค่ะปะทะฟูแล่มนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาตีสองค่ะ เรทราคาบอลเปิดมาที่เอเวอร์ตันนะคะ ต่อบอล ครึ่งลูกนะคะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว สิบ นัดค่ะ เอเวอร์ตันนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งค่ะ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนฟูแล่มนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสามค่ะ ชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ และแพ้ในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสามนะคะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะ เอเวอร์ตันจะอยู่อันดับ เจ็ด นะคะ แข่งมา ยี่สิบเอ็ด นัดค่ะ ชนะ สิบเอ็ด นะคะ เสมอ สี่ แพ้ หก ค่ะ มีเก็บอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มนะคะ ส่วนฟูแล่มนะคะ จะอยู่อันดับที่ สิบแปด ค่ะ แข่งมา ยี่สิบสอง นัดค่ะ ชนะ สอง เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด นะคะ มีเก็บอยู่ สิบห้า แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ เอเวอร์ตันนะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมฟูแล่มนะคะ โดยเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะคะ ภายใต้การนำทีมของคาโลนะคะ สภาพทีมยังไม่สู้ดีนะคะ ขาดนักเตะตัวหลักไปหลายรายนะคะ ทำให้คุณภาพทีมนั้น drop ลงไปอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากเกมที่แล้วนะคะ ที่พวกเขาเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้สุดแบบสุดมันนะคะ ห้า ประตูต่อสี่เลยนะคะ ในช่วงต่อเวลาพิเศษรายการ เอฟ เอ คัพนะคะ ทำให้ตลอด ห้า เกมหลังสุดของพวกเขากับทุกรายการก็เก็บชัยมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนทางฝั่งของฟูแล่มนะคะ ภายใต้การนำทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์นะคะ ทรงบอลเล่นกันได้ดีขึ้นมาเยอะนะคะ เกมที่แล้วก็เสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพวกเขานั้นปิดเกมไม่ได้กันเองนะคะ ซึ่งก็ทำให้ตลอด สอง เกมหลังสุดในเกมลีกก็ยังคงไม่ชนะใครต่อไปนะคะ ดูแล้วเกมนี้นะคะ เอเวอร์ตันนะคะ ยังขาดนักเตะคุณภาพไปเยอะนะคะ ความลงตัวน่าจะขาดไปแน่นอนนะคะ เกมนี้แม้ว่าจะเจอคู่แข่งที่ชื่อชั้นศักยภาพทีมเป็นรองกว่านะคะ แต่ทว่า ทางฟูแล่มเองนะคะ ด้วยความที่หนีตายประกอบกับทรงบอลนะคะ ก็ยังทำได้ดีนะคะ เกมนี้น่าจะมีลุ้นถึง สาม แต้มไปได้เลยล่ะค่ะ ก็ที่เด็ดวันนี้นะคะ นู๋เล็กก็เลยเลือกฟันลองไปทางฟูแล่มนะคะ ผลสกอร์ที่คาดค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง ประตูต่อสองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนเกมในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลือกฟันต่อไปทางเซาท์แฮมป์ตันนะคะ แล้วก็เลือกลองไปทางฟูลแลมนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนที่มีทีมในใจที่ตรงกันกับหนูเล็กนะคะ ก็จะตามกันมาได้เลยนะคะ ไม่รับพวกเกียนหลังเกมนะคะ เพราะขออภัยค่ะ เพราะว่าหนูเล็กวิเคราะห์บอลสดตลอดก่อนเกมทุกวันนะคะ สำหรับใครที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกันได้ที่ ไอ ดี นู๋เล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ แล้วก็อีกช่องทางนึงนะคะ ฝากกดตามไปที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ